เรื่องต่อไปจะพาไปทานคุกกี้ที่ไม่ใช่คุกกี้ธรรมดานะครับเพราะนี่คือคุกกี้กุ้งแห้งของร้านพะยูนพูนสุขจังหวัดตรังครับนี่แหละครับหน้าตาของคุกกี้กุ้งแห้งฝีมือการทำของคุณธิดารัตน์นุตาคมหรือพี่ออมวัย 53 ปีอดีตนักดีไซเนอร์ออกแบบที่ออกจากงานที่กรุงเทพมหานครกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดสามีซึ่งเป็นชาวจังหวัดตรังพี่ออมเคยทานคุกกี้กุ้งแห้งสมัยเป็นเด็กโดยคุณแม่ซื้อให้ทานแต่ในปัจจุบันหาทานยากมากพี่ออมจึงได้ลองทำคุกกี้กุ้งแห้งกุ้งแห้งที่ใช้พี่ออมซื้อจากชาวประมงเรือเล็กหรือประมงพื้นบ้านอำเภอหาดสำราญและเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเรามาคุยกับพี่ออมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ออมครับ พี่ออมเคยทานคุกกี้กุ้งแห้งตั้งแต่กี่ขวบครับ
จริงๆชอบกินตั้งแต่เด็กๆคือตั้งแต่10 กว่าขวบคุณแม่ซื้อให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คืออยากทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มทำขนมมาเป็น10 กว่าปีพี่ก็ไม่ได้ทำไม่เคยทำจนเมื่อมีงานประมาณเมื่อต้นเดือนพี่ก็ลองทำครั้งแรก
กุ้งแห้งจากชาวประมงเรือเล็กหรือประมงพื้นบ้านเนี่ยมีความพิเศษยังไงครับ
กลิ่นมันสะอาดแล้วก็ไม่เค็มเกินไปซูมดูแต่ละตัวเนี่ยมันแบบแล้วก็ไม่มีเศษเขาเรียกว่าเศษที่แบบมันไม่ใช่กุ้งอ่ะ
แล้วกว่าจะทำคุกกี้กุ้งแห้งให้อร่อยลงตัวได้เนี่ยใช้เวลาทดลองทำอยู่นานไหมครับ
ก็ครั้งแรกก็ได้เลยแต่อาจจะแบบรสหวานไปนิดนึงนะอะไรประมาณอย่างนี้แล้วพี่ก็อาจจะเปลี่ยนน้ำตาลให้มันเป็นแบบอยากได้ความหอมพี่ก็จะเอาน้ำตาลไม่ฟอกสีมาปั่นให้ละเอียดมันจะได้ละลายง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขั้นตอนในการทำคุกกี้กุ้งแห้งใช้เวลาทำนานไหมครับ
จริงๆไม่นานถ้าเตรียมอย่างสมมติต้นหอมผักชีอย่างเงี้ยพี่ก็จะล้างแล้วก็หั่นแล้วก็อบเหมือนอบ dehydrate ไว้ทำล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะหรือกุ้งแห้งแล้วก็จะปั่นแล้วก็คั่วเอาไว้อาจจะเตรียมวันนี้เตรียมของวันนี้ให้เรียบร้อยชั่งแป้งชั่งอะไรแล้วก็อีกวันหนึ่งมาทำก็ได้ค่ะอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหนื่อยไม่หักโหมอย่างเงี้ยสบายๆ
รสชาติของคุกกี้กุ้งแห้งเป็นยังไงครับ
มันเป็นคุกกี้คาวที่ว่ามันเหมือนบางทีตอนบ่ายๆอ่ะแล้วก็อยากกินขนมคาวๆบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนเมื่อก่อนทำไมอยากกินกะหรี่ปั๊บซาลาเปาอะไรเงี้ยนอกจากบางทีช็อกโกแลตชิพนู่นนี่เราก็อยากกินคุกกี้คาวๆบ้างอะไรเงี้ย
โอ้โหแพ็กเกจคุกกี้กุ้งแห้งน่ารักมากนะครับได้ไอเดียในการทำแพ็กเกจมาจากไหนครับ
จริงๆพี่ก็เหมือนชอบสะสมของเล่นแหละไอ้ถุงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเก็บไว้แล้วถึงเวลาก็เอาของไหนมาทำได้บ้าง
แล้วคุกกี้กุ้งแห้งขายยังไงครับ
2 ชิ้น 25 บาท บางคนซื้อง่ายๆเขาก็จะเป็นพวงบางทีแบบพวงหนึ่ง4 ถุงเอาไปฝากเป็นพวงอย่างเงี้ยค่ะพวง3 ถุงอย่างเนี้ย3 ถุงไม่ถึง100มันก็ดูดีเอาไปฝากเขามันก็ดูเยอะนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่อยากชิมคุกกี้กุ้งแห้งฝีมือพี่ออมของร้านพะยูนพูนสุขนะครับผมก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook พะยูนพูนสุขหรือว่าโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ถ้ารักแล้วมีทุกข์มากินคุกกี้กุ้งแห้งจุกๆกับพี่ไหม เน้นของจองแล้วเดี๋ยวนี้ และเช่นเคยนะครับช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านป่าหญ้าคาเฟ่แพะจังหวัดยโสธรไว้ใช้กันเลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการทำดีรวยได้นะครับกับผมgunnapatเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 เป็นต้นไปทางช่อง One31 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ